โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี ตั้งอยู่เลขที่ 2/11 หมู่ 5 ตำบลดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร สีประจำโรงเรียน ชมพู ฟ้า อัตลักษณ์ เก่ง ดี มีสุข ตามวิถีความพอเพียง เอกลักษณ์ โรงเรียนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์ดี มีความสะอาด บรรยากาศร่มรื่น ค่านิยม เรียนรู้ตลอดชีวิต คิดวิเคราะห์ได้ สามัคคี มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปี 2570 โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล สร้างผู้เรียนสู่สังคมแห่งอนาคต ครูและบุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ภายใต้แนวคิด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายเกษมเสือศรีนวลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสุภาพ อมรพงษ์โพธิธา และนางสาวนฤมล ทีเจ็ดริ้ว เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรทั้งหมด 51 คน ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 ท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียน 2 ท่าน ข้าราชการครู พนักงานราชการ เจ้าหน้าที่ธุรการ และครูอัตราจ้าง รวม 46 คน แม่ครัว 4 คน และนักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,013 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล จำนวน 225 คน ระดับประถมศึกษา จำนวน 788 คน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานการบริหารจัดการในการประกันคุณภาพการศึกษา จะต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐาน ตั้งค่าเป้าหมายร่วมกัน มีการขับเคลื่อนงานในองค์กรร่วมกัน และตรวจสอบคุณภาพงาน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมีคุณภาพประสิทธิภาพ ให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา รางวัล IQA Award การบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สามารถบริหารจัดการอย่างมีระบบ มีคุณภาพ และประสิทธิภาพตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กร ทั้งภายในและภายนอก ทบทวนและปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง จัดทำมาตรฐานการศึกษา สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงประกาศ และกำหนดเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด และบริบทของสถานศึกษา มีการตั้งค่าเป้าหมายความสำเร็จแบบมีส่วนร่วม ประกาศมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมายความสำเร็จ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่ครอบคลุมมาตรฐาน จุดเน้น ภารกิจ และเป้าหมายความสำเร็จที่กำหนด องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่มีประสิทธิภาพและความเหมาะสมกับบริบท ประชุมครูบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง สร้างความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา ให้ครูบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามเป้าหมายที่กำหนด ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน มอบหมายผู้รับผิดชอบโครงการต่างๆ การบริหารงาน 4 ฝ่าย ดำเนินโครงการ กิจกรรม ให้ครอบคลุม และบรรลุเป้าหมายอย่างถูกต้องตามระเบียบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ คำนึงถึงประโยชน์ ความคุ้มค่า บริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบการบริหารด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ควบคู่ บ้านดอน 4S Model มาใช้ในการพัฒนาการศึกษาให้ถึงเป้าหมาย กำกับติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล รายงานความก้าวหน้า ทบทวนโดยใช้กระบวนการ PLC นำมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จ ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในการนิเทศติดตามร่วมด้วย เผยแพร่กระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาต่อหน่วยงานต้นสังกัด ทางเพจของโรงเรียนและโรงเรียนที่มาศึกษาดูงาน มีระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีเครื่องมือที่หลากหลาย และสอดคล้องกับสภาพจริงในการวัดประเมินผลที่น่าเชื่อถือ มีระบบข้อมูลสารสนเทศในการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินโครงการและกิจกรรม รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา จัดทำ SAR ต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ปรับปรุงและพัฒนาการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ มีผลการประเมินคุณภาพภายในย้อนหลัง ระดับยอดเยี่ยม 3 ปีการศึกษา รางวัลของสถานศึกษาที่ได้รับดังนี้ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 1 การประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอน เรื่องทะเลและมหาสมุทร และผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ระดับภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 4 ประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านการประเมิน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับเด็กประถมศึกษา รอบที่ 4 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 ผ่านการประเมิน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยสำหรับเด็กปฐมวัย รอบที่ 4 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2571 ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ ระดับประเทศ รุ่นที่ 4 ห้องแลบสอนอาชีพ โครงการสหกรณ์โรงเรียน รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม อันดับ 2 ประจำปี 2567 ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับเขตตรวจราชการ ประจำเขตตรวจราชการที่ 4 รางวัลชมเชย สถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับเขต ประจำปี 2566 กลุ่มยุวเกษตรกร รางวัลอันดับที่ 1 ประเภทสถาบันเกษตรกรดีเด่น สาขากลุ่มยุวเกษตรกร ในการคัดเลือกเกษตรกรบุคคลทางการเกษตร และสถาบันเกษตรกรดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี 2566 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเขตตรวจราชการ ประจำเขตตรวจราชการที่ 4 การคัดเลือกสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ผลงานด้านผู้บริหาร นายเกษมเสือศรีนวล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ประจำปี 2564 สาขาการดำเนินชีวิต ตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 รุ่น 11 เนื่องในวันครูโลก พุทธศักราช 2565 ผลงานด้านครู นางธนวรรณเสือศรีนวล ได้รับรางวัลอันดับที่ 1 บุคคลทางการเกษตรดีเด่น ประเภทที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร ได้รับรางวัลคนดีศรีสาคร ประจำปี 2566 สาขาการอนุรักษ์และส่งเสริมภาษาไทย ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด นางดวงรักตันโห ได้รับรางวัลคนดีศรีสาคร ประจำปี 2566 สาขาการส่งเสริมสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และศาสตร์พระราชา ผลงานด้านผู้เรียน เด็กหญิงพรสรันตาลแก้ว เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน RT จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 เด็กชายพุทธิพัฒน์ ฉัตรมงคลชาติ เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 เด็กหญิงวิภาวี พานิชเพชรไพศาล เป็นผู้ที่สอบได้คะแนน 96.88 คะแนน ในความสามารถด้านวิชาภาษาอังกฤษ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 นอกจากนี้ยังมีผลการพัฒนาผลสัมฤทธิ์สูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ระดับชาติ RT NT ONET สูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง มีผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรม และทักษะทางวิชาการนักเรียนระดับชาติต่อเนื่องทุกปี องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหาร ครู บุคลากร มีความรู้ความเข้าใจ มาตรฐานการศึกษาและหลักสูตรการจัดการศึกษา ทุกคนมีบทบาทในการขับเคลื่อน ระบบประกันคุณภาพภายใน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน ใช้กระบวนการ PLC นำมาปรับปรุงพัฒนางานให้มีคุณภาพ บริหารการจัดการองค์กรคุณภาพ ตามมาตรฐานอย่างมีส่วนร่วม มีทีมงานที่เข้มแข็ง ได้รับความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง ทำให้ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน และประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก จนเกิดเป็นวัฒนธรรมคุณภาพที่ยั่งยืน เราจะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เผยแพร่แก่วงวิชาการให้ก้าวหน้าต่อไป
โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี